คิดถึงจังเลยคิดถึงแม่ไหมคะ คิดถึงไหมลูก คิดถึงแม่เตยไหม
เดี๋ยวเขาตกใจนะคือคือไป
เล่นอยู่สิครับ
ใช่ไหม
มาเดี๋ยวนะคิดถึง
อ่ะกอดกอดหอมหอมเลยหอมหอมหอมเลยหอมหอมเลยหอมหอมเลยหอมหอม
อ่า
หอมหอม ไม่เป็นไร
เล่นกับเพื่อนอยู่เล่นกับเพื่อนอยู่
มาไปเล่นกับแม่เตยมาเย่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 
ใจ
จำมากไหมแม่
อ้วนไหม
อ้วนไหม
แก้มใหญ่กว่าแม่เตยแล้วลูก
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห จะใหญ่แม่ไม่ไหวแล้ว
เตยยัง จุ๊บแม่เตยยังลูกจุ๊บแม่เตยยังคะ
แม่ซื้อแม่ซื้อขนมมาฝากด้วยนะคะ
โอ้โห
ลูกต้องกินเยอะๆมีขนมเมืองนอก
<laughs>